ใสเกินไปแล้ว
มีคนถามพระอาจารย์
ว่า ต่อไป
ใช้ครีมอะไร
ต่อไปใคร
ดูหน้าเริ่มใสจังเลย
เขาแซว
ช่วยไปจัดการให้ดีนะ
มิทีนมาแล้วค่ะ มิทีนมาแล้วเจ้าค่ะ เที่ยงคืนได้ไหมอ่ะ
พระอาจารย์ นะฮะ
มิทีน
ถ้าเพจไหน tie-in แคปนะเดี๋ยวจะมาไปเก็บค่าโฆษณาทีหลังนะฮะกันเข้าไปที่แฟนเพจพระอาจารย์สมปองให้ครบ 20,000 นะท่านบอกว่าถ้าครบ 20,000 แล้วท่านจะไป
เพราะภิกษุคือผู้ที่สงบจากอกุศล เพราะเห็นประโยชน์อย่างยิ่งว่าจะสงบได้ต่อเมื่อได้ประพฤติขัดเกลากิเลสและมีความยินดีที่จะประพฤติตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงประพฤติ เพราะฉะนั้นจะเห็นภิกษุก็เหมือนกับเห็นบุตรของพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ พระองค์ใช้คำนี้เลย ที่เกิดจากพระอุระคือปัญญา เพราะฉะนั้นผู้ใดเห็น ธรรมะเข้าใจธรรมะมีปัญญารู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใครที่จะขัดเกลากิเลสถึงระดับที่จะประพฤติตามพระองค์ ไม่ลืมนะคะ ตามพระองค์ พระองค์หัวเราะหรือเปล่า พระองค์ดูหนังดูละครพูดตลกขบขันหรือเปล่า
ไม่ครับท่านอาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้นคนนั้นเป็นภิกษุได้ไหม ถ้าไม่ประพฤติตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืมไม่ได้ครับท่านอาจารย์ครับ
นี่คือความหมายของภิกษุ ไม่ใช่ฉันจะเรียกใครว่าภิกษุก็ได้ เขาเรียกกันมาฉันก็เรียกตาม แต่ภิกษุกับคฤหัสถ์ไม่เห็นต่างกันตรงไหน ต่างกันเฉพาะเสื้อผ้าที่สวมใส่
อืม
หัวเราะเหมือนกัน
ครับ
ไม่เข้าใจธรรมะหรือเข้าใจธรรมะหรือผู้เข้าใจธรรมะผิดเหมือนกัน
อืมครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจจริงๆว่าผู้ที่จะเป็นภิกษุจริงๆ เห็นภัยเพราะรู้จักภัย ถ้าไม่รู้จักภัยก็ไม่เห็นภัย แล้วก็เห็นกิเลสจึงขัดเกลากิเลส ไม่เห็นกิเลสก็ไม่ขัดเกลากิเลส สนุกสนานร่าเริงบันเทิงไป ชวนให้คนอื่นบันเทิงตาม นั่นแหละค่ะผู้ขัดเกลากิเลส
อืมครับ
ข้อความในพระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกายสคาถวรรค ภิกขกะสูตร แสดงถึงความเป็นภิกษุที่แท้จริงดังนี้คือ บุคคลหาชื่อว่าเป็นภิกษุ เพียงด้วยการขอคนอื่นไม่ บุคคลสมาทานธรรมะอันเป็นพิษ คืออกุศลธรรม หาชื่อว่าเป็นภิกษุได้ไม่ ผู้ใดในโลกนี้ ละบุญและบาปเสียแล้ว ประพฤติพรหมจรรย์คือประพฤติประเสริฐด้วยการพิจารณา ผู้นั้นแลชื่อว่าเป็นภิกษุ ข้อความในพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายมหานิเทศ แสดงถึงความหมายของภิกษุว่า เป็นผู้เห็นภัยในสังสารวัฏ ดังนี้คือ บทว่าภิกขุ ความว่าชื่อว่าภิกษุ เพราะอัตถะว่า เห็นภัยในสังสารวัฏ ตามความเป็นจริงแล้ว ผู้ที่จะบวชนั้น ก่อนบวชต้องเป็นผู้ที่ได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง มีความเข้าใจ รู้อัธยาศัยของตนเองว่า สามารถที่จะขัดเกลากิเลสในเพศที่สูงยิ่งได้ จึงสละชีวิตของคฤหัสถ์ทุกประการ มุ่งสู่ความเป็นบรรพชิต อุทิศชีวิตทั้งชีวิตเพื่อศึกษาพระธรรม รักษาพระวินัย และประพฤติคล้อยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังข้อความในพระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาส มหาตัณหาสังขยสูตร ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ตถาคตอุบัติในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ ไปดีแล้ว รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ตื่นแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรมะ ตถาคตนั้น ทำโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ให้แจ้งชัด ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองแล้ว สอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม แสดงธรรมะงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง คฤหบดี บุตรคฤหบดี หรือผู้เกิดภายหลังในสกุลใดสกุลหนึ่ง ย่อมฟังธรรมะนั้น ครั้นฟังธรรมะแล้ว ได้ศรัทธาในตถาคต เมื่อได้ศรัทธานั้นแล้ว ย่อมตระหนักว่า ฆราวาสคับแคบ เป็นทางมาแห่งธุลี บรรพชาเป็นทางปลอดโปร่ง การที่บุคคลผู้ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์ให้บริสุทธิ์ โดยส่วนเดียว ดุจสังที่เขาขัด ไม่ใช่ทำได้ง่าย ถ้ากระไรเราพึงปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวพัส ออกบวชเป็นบรรพชิต สมัยต่อมา เขาละกองโภคสมบัติน้อยใหญ่ ละเครือญาติน้อยใหญ่ ปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวพัส ออกบวชเป็นบรรพชิต